ควันหลงลอยกระทงกันหน่อยนะคะแน่นอนว่าลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็นำกระทงไปลอยกันแต่ว่าสำหรับพี่ผู้ชายท่านนี้เขาไอเดียบรรเจิดมากคิดกระทงที่แบบว่าไม่เหมือนใครแต่ที่สำคัญมัน
อืม
สามีมีหัวจริงแล้วบอกว่าจะทำกระทงเป็นทรง
ลอยได้หรือเปล่าเอาดูก่อน
หุย
พญานาคมึง
ผมดูเผินๆเมื่อกี้คิดว่าอีกัวน่านะเขาตั้งใจทำออกมาให้เป็นตัวอะไรเอ่ย
งูเขียวชัดๆมึง มองยังไงก็งูเขียว
โอ้ยคุณดูยังไง
พญานาคตรงไหนมึงดูสิ
เขาอยากจะทำให้
คือ
มึงดูสิ
เป็นเหมือนพญานา
มันเอาพญานาค
อัน
ค
เออ
ที่ไหนมากูว่างูเขียว
นี้ก้านกล้วยใช่ไหมแล้วก็สับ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 ทำเป็น
แหมคุณพูดดูเหมือนง่าย
แล้วมันจะลอยไหมมึง
เขาคิดน่ะไม่ได้ง่ายเลยนะ
มึงดูสิ
พญานาคจริงเหรอ
ความตั้งใจเป็นพญานาค
แรงขนาดนี้
แต่หัวมันเหมือนไอ้มดแดงนะ
ตั้งใจ
กูว่ามันรอดนะ
อ่ะฟังเขาหน่อยฟังเขาบรรยายหน่อย
แล้วมึงดูเรือ เรือที่ผ่านไปผ่านมาคือทำให้น้ำกระเพื่อมแรงมากแม่กูว่างานนี้งูเขียวน้อยของกูเข้าแต่ฟังแน่นอนค่ะดูเรือก่อนโอ้ my god พวกมึงคิดว่าไงมันจะลอยหรือมันจะตุ๊บ มาต่อจากคลิปที่แล้วมาลุ้นกันว่ากระทงของผัวฉันเนี่ยมันจะลอยหรือไม่ลอยเออมาดูกันตั้งใจทำพญานาคในมึงแต่มันออกมาเป็นงูเขียว ไม่ได้ทำแค่อันเดียวมึงดู ทำเรือสุวรรณหงส์อีกอันห่นึ
นี นี่นี่
ง กูบอกยังไงมันก็คือไก่ ไก่เชี่ยมันไม่เหมือนเรือสุวรรณหงส์เลยใครมองว่าเป็นเรือสุวรรณหงส์เดียวนะมึงมันลอยสองอันแต่ไก่
มันเหมือนไก่
สุพรรณหงส์แต่คือ
มันลอย
เลิศด้า
ลักษณะอ่าหงส์ด้านหน้าเนี่ยเป็นอ่าเป็นเหมือนนกฟลามิงโก้เหมือนกันนะ
อ่ะ นี่นี่วางละ
เอาเอาขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อย
ปล่อยละลอยละ ลุ้นลุ้นปุ๊บ
งูเขียวไปงูเขียว
ให้มันเลื้อยมันต้องเลื้อยมันต้องเลื้อย
เออ
รอดนะแต่ว่าหัวอาจจะโคลงเคลงไปหน่อยน้ำในหัวจะไม่ค่อยเท่ากัน
เออ คุณเปรมสุดาเข้าไปแสดงความเห็นด้วยนะบอกว่าศูนย์
สรุปลอยอยู่นะ บอกว่าสามี
เหรอ
ถ่วงเพี้ยนเล็กน้อย
มีหัวจริง
ศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดี
อู้หัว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 
เอ อเขาก็แซวกันว่าสงสัยน้ำในหูของ
มองยังไงก็งูเขียว
งูเขียวตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันมันก็เลยเสียการทรงตัว
พญานาคมางูเขียวอะไรนะ
ที่ไหนมา
ก็ภรรยาเขาบอกว่ามันกลายเป็นงูเขียวไปแล้วนะคะ
ค่ะ